ทุกคนเชื่อไหมว่า unit ตัวเนี้ยเคย bug มาก่อน ตอนที่เขายังไม่โดนปรับใหม่นะ ดี พี เอส นี่คือ แปดหมื่น และในวันนี้ผมจะใช้แล็ปท็อปเนี่ยไปใช้เป็นตัวเปิด wave ให้กับผม และเราจะเอาผองเพื่อนของเขาไปด้วยนะครับ ก็เป็นเซตแฮกเกอร์นะ ซึ่งต้องบอกว่าอีเวนต์แฮกเกอร์เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่คุ้มค่าทุกนาที ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ออกมาในอีเวนต์เนี้ยเป็นตัวที่ทำงานได้ดีใช้งานได้ดีมากทุกคน ในตอนแรกผมคิดว่าเจ้านี่จะเอาอยู่แต่ไม่เลยครับทุกคน เราต้องอัพจนถึงเลเวลสามนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เป็น damage เอ โอ อี คือมันกระโดดหยองๆตีแค่แบบตัวเดียวนะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานก็จำไม่ได้นะ ผมจำเป็นที่จะต้องวางแฮกเกอร์ ที วี แมนไว้ด้านหลัง ถ้าไม่งั้นเนี่ย มันหลุดไปบ้านผมก็จะแตกนะสิ ตบไปเข้าไปเพื่อน นั่นแหละทุกคน ไอ้เจ้าหัวไข่ ทุกคนแล้วที่ทุกคนเห็นเนี่ย คือ buff มันเป็น buff snipe นะ เห็นไหมผมตั้งใจเล่นขนาดไหนเมื่อก่อน ตอนที่แบบมันมีนี่ไง พอเราอัพอีกเลเวลหนึ่ง มันจะมีแบบ โอ้โห ไม่ได้ออกครับ อัพเลเวลสามปุ๊บเป็น เอ โอ อี โอ้ เฮ้ย มันยัง มันยังใช้ได้อยู่นะ เอาจริง ใช้เล่นได้จนถึงช่วงกลางเกมเลยอะทุกคน โอ้โห ผมไม่ได้เล่นมาซะนาน เซตแฮกเกอร์ ตอนแรกผมคิดว่ามาได้แค่สิบห้า wave นี่ก็บุญแล้วครับ แต่นี่เล่นมาสามสิบสาม wave ยังไปได้ต่ออะทุกคน คือเอาจริงถ้าไม่มีแฮกเกอร์ ที วี แมนเนี่ย มันก็พอเอาอยู่แล้วดูดิ damage แรงมาก โอ้โห ตายเป็นแถวอะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อีกสักตัวนะครับ ผมกะว่าจะลงสักสี่ตัว อยากรู้ว่ามันจะเอาอยู่จนถึง wave ที่เท่าไหร่ กว่าเราจะได้ลงตัวอื่นนะ อุ้ย เห็นไหมทุกคน โอ้โห ขนาดมาขนาดนี้แล้วยังพอเอาได้อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เขายังมาอยู่นะทุกคน ดูตัดเลือดแบบถึงแม้จะตีไม่ตายนะ ผมว่าอาจจะตายเว้ยทุกคน ถ้าเราลองขายแฮกเกอร์ทีวีแมนไปมันน่าจะตายนะ เพราะว่ากว่ามันจะโค้งมาดูดิ โหเลือดมันยุบดูดิ มันเห็นชัดมากว่ามันสร้าง damage ได้แบบรุนแรงทุกคน เอาเรื่องอยู่ สี่ตัวดู โอ้โห บาง wave นี่แทบไม่มีตัวไหนออกมาได้เลย ตอนนี้เหมือนตัวเลือดหนาๆจะออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการรับมือด้วยการใช้คอมพิวเตอร์อัพหญิงนะทุกคน แต่เดี๋ยวรอฆ่าไอ้เจ้าล็อกเก็ตแว่นดำนี่ตายก่อนดีกว่าไหม ดูดูอ่ะดูว่ามันจะตีตายไหม ตีล็อกเก็ตแว่นดำตายไหม ไอ้ตัวนี้ถือว่าเลือดเยอะนะ ดูดิ โอ้โห ลุมตีตอกทุกซอกซอย เอ้า โดน skill แฮกเกอร์ไปก่อนครับ ไม่งั้นนี่ผมว่าน่าจะตายอยู่นะ เอาตายวะ <laughs> โหดตึงจริง โอ้ยมันหลุดมาแล้ว จังหวะนี้ต้องลงคอมอัพหญิงสักหน่อย รอดไหมเนี่ย เราอาจจะรอดไหม เออ รอดไหมเนี่ย ไม่ไม่ไม่โอ้โหยังพอรอดอยู่ครับ ต้องกดใช้ skill จังหวะนี้ ถ้าไม่งั้นคือผมตุยเย่แน่ โอ้โห skill ว่าอลังการการสร้างลำปกรเกิน คือในแผ่นเนี้ยคอมหญิงอ่ะ ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เติมพานนะ แล้วผมไปแลกมา แล้วยังไม่ทันได้ใช้ skill ด้วย ผมก็เอาไปแลกนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นคือกระแสคอมหญิงเนี่ยมันดีแล้วผมก็เลยรีบแลกนะ เพราะว่ามันจะได้ตัวคุ้มๆ ผมไม่ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าช่วงนั้นเนี่ยเอาไปแลกกับตัวอะไรนะ แต่ว่าผมได้มาปุ๊บผมแลกปั๊บเลย <laughs> แต่ดีจะเก็บไว้เล่นดู skill ก่อน แต่เนี้ยคือเห็น skill แล้วอลังการจริง ตอนนั้นดูช่องพี่แตงใช่ปะ แล้วรู้เลยว่า skill นี่โคตรโหด แล้วเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เล่นใช้งานได้หลาย patch นะครับ ปรากฏว่าใช้งานได้หลาย patch จริงๆ และนี่คือฝูงของแล็ปท็อปนะ วางแบบเหมือนพนักงานต้อนรับอะวางไว้สองฝั่ง มันตัดเลือดได้ดีมาก เพราะว่ามันเป็น damage แบบ เอ โอ อี โอ้โห เฮ้ย เอาจริงมันทำให้เล่นง่ายอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเจอบอสเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง แต่มันก็คงตบบอสไม่ลงอะ แต่นี่คือไม่โดน เราไม่โดนเสกให้ตัวหายนะ คือถ้าคิดแทนผู้เล่นใหม่นะ ผมเสียดายแทนมากเลยว่ะ อีเวนต์แฮกเกอร์เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ตัวละครโคตรจะดีนะครับ น่าจะดีเป็นอันดับต้นๆเลยมั้ง เพราะว่าอีเวนต์นี้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยใช้ได้จริงแล้วก็มีประโยชน์นะ จะมีบางตัวที่แบบมันใช้แล้วไม่ค่อยอะไรอะไม่ค่อยดีไม่ค่อย work นะครับ ก็จะเป็นแฮกเกอร์คาเมล่าปะไอตัวนั้นคือผมลืมไปเลยนะว่ามันใช้ทำอะไรได้ เดี๋ยวต้องไปหากลับมาเล่น ผ่านมาแค่แป๊บเดียวเราก็ได้เจอบอสแล้วนะครับทุกคน เรายังไงก็ไหวอะเอาจริงๆ คือใช้ขวานแฮกผมใช้แฮกเกอร์สปีกอะสับไม่กี่ทีก็ตายเลยครับ บวกกับ damage ของคอมหญิงนี่ก็น่าจะตุยเย่ แต่เดี๋ยวเราจะยังไม่ใช้ขวานนะ ลองดูว่าเราจะทำลายเกาะมันได้หรือเปล่า แตกเกาะเกาะแตกจังหวะนี้ บอสกับบอสสินะ necromancer เลยแกอืดเดินอืดยังดีนะที่เขาปรับใหม่ คือตอนเลือดน้อยอ่ะปกติมันจะเดินเร็วใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เดินเร็วแล้วนะ มันเหมือนค่อยๆเดิน เออ ใช้ skill ดีไหม ผมเริ่มเบื่อแล้ว มัน มันเลือดไม่ยุบเลย เลือด โอ้โห เลือดหนามาก แต่เอาจริงๆคือยังไงก็ชนะได้แหละ แต่อยากรู้นะครับ ว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหน โอ้โห ไม่ แกต้องไม่รอดไปจากตรงนี้ ยุบแล้วครับ เริ่มยุบแล้วในหลอดเลือด ในหลอดเลือดเริ่มยุบแล้ว ผมว่าต้องสับอีกสักทีซะมั้ง ไม่ไหวแล้ว นานเกิน อืม สับหัวให้แบะไป อีกหนึ่งที จะตายให้ได้แล้วตอนนี้ necromancer โอ้โห แล็ปท็อป พอได้อยู่เอาเรื่องอยู่นะครับ ใครที่แบบอยากจะได้จริงๆนะครับ อยากได้แล็ปท็อปนะ ผมมีโคตรเยอะอะ มาเจอกันได้นะ เวลาเราเล่นเนี่ย อ้าว แล้ว เออ โอ้โห กว่าจะตายได้ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกคนคือ อยากได้ตัวคอมหญิงนะครับ ผมก็ไปซื้อมาจนได้นะครับ แล้วก็ลองมาเล่นดู เอ้ย แม่งเล่นง่ายจริง ใครที่แบบ พลาดไปนี่เสียดายสำหรับอีเวนต์นี้ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกันไว้ด้วย บ๊ายบาย